ก็จะประมาณนี้นะครับ ตัดเสาเข็มเขื่อนป้องกันตลิ่งพัง ริมแม่น้ำแม่กลอง จังหวัดราชบุรีนะครับ สนใจงานตัดเสาเข็มติดต่อได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ช่างภาคภูมิรับเหมาตัดเสาเข็ม หรือรับเหมาตัดเสาเข็มช่างภาคภูมินะครับ ยินดีให้บริการทุกท่านนะครับ ติดต่อเบอร์ 0655567753 นะครับ 66 065 55 0655567753 นะครับ แล้วก็ add ไลน์ 0656801741 0656801741 ติดต่อสอบถามมาก่อนได้นะครับ ตัดเสาเข็มทุกชนิด ทั่วราชอาณาจักรไทยนะครับ ยกเว้น 3 จังหวัดนะครับ 3 จังหวัดชายแดนใต้นะครับ ยกเว้น นอกนั้นไปได้หมดนะครับ ราคาคุยกันได้ง่าย ๆ นะครับผม ก็ คลิปนี้ไม่มี